โอ้ <laughs> เพิ่งเผาศพใหม่ๆเลยครับนี่ หลวงตามาถึงวัดบ้านโนนสวรรค์แล้วนะครับ มีงานศพครับ เพิ่งเผาศพครับไป เมื่อกี้เองครับ โอ้ควรออกทวนๆอยู่ ห่วยควรออกทวนๆอยู่ด้วยนี่
มาดออกด่วนนี่แหละกันมา
มีงานศพครับเพิ่ง เผาศพไปนะครับ